I am what I am.
หันมายิ้มนิดนึง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TAKE SIDE by เกย์นทีนะครับเลือกข้างอย่างเกย์นที วันนี้ประเด็นแรกเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยก็คือกรณีเรื่องของอาคาร 200 ล้านที่อยู่ติดกับลานครูบาเจ้าศรีวิชัย วันนี้จะเลือกประเด็นที่เป็นข่าวเป็นคราวกันมาหลายวันเนี่ยนะครับแล้วท้ายที่สุดก็คือมีกระแสเสียงว่าเรากำลังจะพยายาม ดูซิว่าเจ้าของที่ดินเนี่ย จะบริจาคที่ดินแปลงนี้เนี่ยให้เป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณะที่ลานเจ้า ครูบาศรีวิชัยหรือไม่ นะครับอีกประเด็นนึงก็คือว่ามีกระแสว่าน่าจะซื้อคืนมาจากเจ้าของนะครับแล้วก็จะนำมาบริจาคก็ค่อยว่ากันทีหลัง ระหว่างการที่เจ้าของเนี่ยจะเป็นคนบริจาคให้ เป็นพุทธบูชากับมีคนจำนวนมากที่เห็นว่าผืนดินผืนนี้ควรจะเรียกกลับคืนมาโดยการรวมเงินกันแล้วก็ไปซื้อคืนกลับมาและบริจาคจะเลือกฝ่ายใด ทีนี้เข้ามาสู่รายละเอียดก่อนว่า เรื่องที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากที่ประชาชนคนไทยเนี่ยควรจะได้รับทราบก็คือ บริเวณผืนดินตรงลานครูบาศรีวิชัยนี่นะครับเป็นพื้นที่ที่เป็นจอบแรกในกรณีที่ทำถนนขึ้นไปบน ยอดดอยสุเทพเพื่อไปสร้าง พระบรมธาตุเขาเรียกว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพโดยเชิญพระบรมธาตุเนี่ยไปประดิษฐานไว้ ซึ่งจอบแรกเนี่ยมีความหมายอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของลานครูบาเจ้าศรีวิชัยที่เรากราบไหว้เคารพบูชากันอยู่ในปัจจุบัน บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นบริเวณบุญแล้วเขามีแนวความคิดที่จะทำเป็นข่วงบุญ ก็คือเป็นพื้นที่ที่จะเป็นบริเวณที่ให้คนมาเกิดความรู้สึกเคารพบูชาไม่ใช่สถานที่พักพิงอิงแอบแนบชิดกับครูบาศรีวิชัยแต่อย่างใด แนวความคิดนี้เนี่ยเป็นแนวความคิดที่มีอยู่แต่ดั้งแต่เดิม กรณีที่เคยมีแนวความคิดว่าจะทำเป็นกระเช้าลอยฟ้านะครับจากที่สวนสัตว์หรือที่ใดก็ตามเนี่ยแล้วขึ้นไปบน วัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยก็เคยมีเสียงคัดค้าน ว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะมีคนเนี่ยเหมือนโยงแล้วก็ เลยข้ามศีรษะรูปปั้นครูบาศรีวิชัยไป อันนี้ก็เป็นการวิจารณ์วิเคราะห์สำหรับคนที่ไม่เห็นด้วยส่วนคนที่เห็นด้วยก็อาจจะมองว่าการที่มีกระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์แล้วมันทำให้คนจำนวนมากเนี่ย ไม่ต้องขับรถขึ้นไป ความแออัดก็จะน้อยลง แล้วก็เป็นเรื่องซึ่งก็น่าจะทำได้เพราะว่าอยู่ห่างไม่ได้อยู่ใกล้นะครับ แล้วมีหนำซ้ำรถราปัจจุบันวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันก็สูงกว่า รูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิชัยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นประเด็นที่อาจจะต้องจับมา take side หรือว่าเลือกข้างกันในอนาคต แต่วันนี้เราจะพูดถึงพื้นที่บริเวณตรงนี้ที่มีคนมาอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็มาสร้าง ที่พักอาศัย นะฮะเขายืนยันว่าเป็นที่พักอาศัย2ชั้น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วทั้งประชาชนแล้วก็เรื่องไปสุดที่ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งปัจจุบันท่านก็ออกคำสั่ง ให้ระงับการก่อสร้าง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะต้องมีการตรวจสอบ ที่มาของผืนดิน แปลงเหล่านี้ว่าได้มาอย่างไรถูกต้องหรือไม่ ทีนี้จุดที่ผมกำลังอยากจะอธิบายเพิ่มเติมก่อนที่ผมจะพูดว่าผมเลือกข้างใดนะครับ ระหว่างการที่เจ้าของบริจาคกับการที่เราช่วยกันซื้อมา แล้วก็อาจจะ เอาคืนมาแล้วจะบริจาคก็ว่ากันอีกช็อตหนึ่ง อันไหนเนี่ยน่าเลือกข้างมากกว่ากัน ผมเองเนี่ยได้พูดในการประชุมที่วัดศรีโสดาได้คุยกับ คนที่เป็นเจ้าของที่ดิน แล้วก็ได้พูดด้วยใจที่ เรียกว่าเป็นกุศลนะครับ อย่างยิ่งแล้วก็บริสุทธิ์ใจอย่างมาก ว่า หากว่าแม้น้องเนี่ยสามารถที่จะ บริจาคที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ซื้อมาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย ให้กับพุทธ ก็เรียกว่าเป็นพุทธบูชาคือมอบให้กับ เจ้าหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยเพื่อนำไปใช้ เป็นที่ต่อเชื่อมกับลานครูบาเจ้าศรีวิชัยซะ พวกเราเนี่ยพร้อม ที่จะทำป้าย สดุดี หรือว่าเป็นป้ายยืนยัน เป็นป้ายหินอ่อน เป็นป้ายทองเหลืองป้ายอะไรก็แล้วแต่ น้องก็เรียกมาดูตามความเหมาะสม เราก็จะปักไว้นะครับทำพิธีแล้วเชื่อว่าชาวเชียงใหม่จำนวนมากเนี่ยคงไม่ขัดข้อง ถ้าในกรณีที่เรามีทางเลือกแค่2ทางเนี่ยนะครับที่กำลังพูดถึงเนี่ย ส่วนจะยึดคืนหรืออะไรนี่ เป็นของหลวง อันนั้นไม่ได้เป็นกรณีที่มาพูดในวันนี้นะครับ วันนี้คือว่าระหว่างให้เจ้าของตัดสินใจบริจาคแล้วเราทำป้าย เขาเรียกว่าชื่นชมยินดี แล้วก็เขียนไว้เป็นที่ระลึก เห็นทีไรก็นึกถึงว่า คนคนนี้ตระกูลนี้ได้มอบพื้นที่แปลงนี้ผืนนี้ให้เป็นพุทธบูชา เพื่อให้กับลานครูบาเจ้าศรีวิชัยใช้ใน สิ่งที่เป็นประโยชน์โพดผลแก่สังคมเมืองเชียงใหม่และสังคมไทย อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องซึ่ง เจ้าของที่ดินควรจะนำไปพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงที่ติด ชิดกันเลยนะครับ มีแค่เฉพาะทางรถวิ่งผ่านหรือว่าถนนผ่านเท่านั้น ดังนั้นลานบริเวณตรงนี้มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับจิตวิญญาณของคนเชียงใหม่จำนวนมาก ทั้งประเทศแล้วก็ชาวต่างชาติที่ขึ้นมาเคารพสักการะด้วย ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นว่าในเมื่อเจ้าของที่ในปัจจุบันเนี่ยซื้อมามีมูลค่า มีการลงทุน แล้วก็เป็นนักธุรกิจ แน่นอนที่สุด เขาก็คงไม่อยากสูญเสียเงินแล้วเราก็เห็นใจครับ เพราะพวกเราคิดว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย จะไปฝืนใจกัน หรือว่าไปทำให้เขาเสียผลประโยชน์ ได้มาแล้วต้องมาบริจาคทั้งที่ตั้งใจจะมาอยู่ มาอาศัยอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ดูจะ หนักหนาสาหัสอยู่ เพราะฉะนั้นก็เกิดแนวความคิดว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่า พวกเราจะต้องมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเริ่มต้น กระพือนำสื่อเหล่านี้ออกไปสู่สายตาแล้วก็หูของสาธารณชน แล้วก็มองมาดูซิว่าพวกเราสามารถที่จะรวบรวมงบประมาณ อาจจะคุยกับเจ้าของว่า ให้เจ้าของมีส่วนด้วยหรือไม่ แล้วเราก็มารวบรวมกันนะครับ เมื่อได้เงินก้อนหนึ่งที่เหมาะสม ก็นำมอบให้กับเจ้าของที่เพื่อจะถ่ายโอนมาเป็นของ สาธารณชนที่ร่วมกัน เรียกว่าบริจาคทรัพย์สมบัติส่วนตัวด้วยความศรัทธา แล้วก็นำ ที่ดินตรงนี้ซึ่งก็มั่นใจได้เลยว่าก็คงจะบริจาคให้เป็นพุทธบูชาแน่ๆ เพราะว่ามาจากคนจำนวนมาก อาจจะเป็นคนจำนวนเรือนพัน เรือนหมื่น เรือนแสน หรือว่าเรือนล้านก็เป็นไปได้เช่นกัน เอาละครับ ทีนี้บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยก็ต้องใคร่ครวญ ว่าระหว่าง มุมที่เจ้าของบริจาค กับมุมของคนหลายๆคนขอซื้อคืนมาบริจาคเนี่ย อันนี้ต้องเลือกข้างอย่างเกย์นทีนะครับ ไม่ได้เลือกข้างอย่างเจ้าของที่ ผมคิดว่า ถ้าให้ผมเลือกข้างเนี่ย ผมจะเลือกข้างเจ้าของที่เนี่ย เต็มใจ พอใจ บริสุทธิ์ใจ ยกมอบที่ดินผืนนี้ให้เป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกับลานครูบาเจ้าศรีวิชัย น่าจะเหมาะ ด้วยเหตุผลสำคัญก็คือ เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ถ้าหาก เรามีเงินทองมากมายจำนวนเรียกได้ว่าเป็นพันๆล้านเนี่ย เงินแค่เพียงไม่กี่สิบล้านเนี่ยนะครับ กับความผาสุกในใจ ความรู้สึกได้ใจประชาชน คุณมีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดนี้ การที่มีเงินมากมายก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่การเป็นคนที่มีกุศลจิต สามารถที่จะอุทิศสิ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณชื่นชอบ หรือสิ่งที่คุณรักใคร่หวงแหนเนี่ย นึกถึงเรื่องของพระเวสสันดร เป็นตัวอย่างสิครับ อาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้มากเกินไปเลย แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่งดงาม ทุกๆฝ่ายเนี่ยเกิดความปิติยินดี ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่มีการที่จะต้องลุกขึ้นมาพูดถึงเรื่องอื่นๆใดๆ มีอยู่เรื่องเดียวก็คือ คุณมีน้ำใจที่จะบริจาคเพื่อคนเชียงใหม่และชาวไทย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเลือกข้างให้เจ้าของที่บริจาค ไม่ใช่ว่าพวกเราไม่มีปัญญาหรือว่ามีความรู้สึกไม่สบายใจที่จะไปรวบรวมเงินนะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นโอกาสทองของผู้ที่จะบริจาค ซึ่งก็เป็นบุคคลผู้ซึ่งมีหน้ามีตา มีคนรู้จักมากมายว่าเป็นบุคคลผู้ซึ่งประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยเยาว์เรามีเงินทองจนเรียกนับเป็นพันๆล้าน เลือกข้างอย่างนักเกย์นทีหรือ Take Side by เกย์นที เลือกข้างบริจาคครับ